นางไตรสุรี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับรายงานจากประชาชนผ่านหลายช่องทางเกี่ยวกับการเปิดบริการสถานบันเทิงเกินเวลาที่กำหนดภายหลังศูนย์บริการสถานการณ์โควิด -19 หรือศบคอนุญาตให้เปิดบริการสถานบันเทิงผับบ-าร์คาราโอเกะอาบอบนวดหรือสถานที่คล้ายกันได้ไม่เกิน 24 นาฬิกาในพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว 17 จังหวัดและพื้นที่เฝ้าระวัง 14 จังหวัดตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาพบว่าสถานบันเทิงหลายพื้นที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั้งยังสร้างความกังวลให้กับประชาชนจึงได้กำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครองและท้องถิ่นเพิ่มความเข้มงวดตรวจตราสถานบันเทิงที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการ นางไตรสุรีกล่าวว่านายกรัฐมนตรีย้ำให้เจ้าหน้าที่ไม่ปล่อยปละละเลยต่อการกระทำความผิดหากพบการกระทำความผิดให้ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่มีละเว้นและหากพบเจ้าหน้าที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจะต้องถูกลงโทษทั้งทางวินัยและอาญานอกจากนี้ยังขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งเพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมรวมถึงให้ผู้บริการเอง นางไตรสุรีกล่าวว่าหากประชาชนพบเห็นสถานบริการไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 สามารถแจ้งข้อมูลโดยตรงต่อตำรวจจึงขอความร่วมมือให้ทุกภาคส่วนช่วยกันเพราะแม้สถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศจะคลี่คลายลงตามลำดับแต่ก็ยังมีความจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังในการดำเนินกิจกรรมกิจการต่างๆโดยเฉพาะกิจกรรมที่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคมากกว่ากิจกรรมอื่น